อ่าโอเคครับ มาดูข้อห้าอ่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร นะ มาดูที่เขาถามนะครับ อ่า ให้เขาก็จะให้คำนวณความน่าจะเป็น probability นี่คือความน่าจะเป็นที่เหตุการณ์ต่างๆนะอ่ะ มาดูข้อหนึ่งย่อยนะ exactly exactly ก็คือ prob x เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็ไปดูที่อ่า อันนี้มันก็จะเป็น x นะครับ อันนี้ probability ก็คือความน่าจะเป็น นะ นะครับ ที่ prob x เท่ากับหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ก็คือ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยก็จบเลยนะครับ ทีนี้มาดู ข้อสอง ข้อสองมาดูโจทย์นะ unsellable un ก็อ่าคือ คือไม่ใช่ไหม unsell ก็คือขายไม่ได้เลยก็คือ prob x เท่ากับศูนย์ นะครับ prob x เท่ากับศูนย์ก็คือตัวนี้ x เท่ากับศูนย์ความน่าเป็นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ทีนี้ต่อไปมาดูข้อสาม less than สาม นะ less than สาม ก็คืออะไร ก็คือน้อยกว่าสาม less than ว่าน้อยกว่านะ น้อยกว่าสามอ่าแล้วก็ไปดูอันนี้ น้อยกว่าสามก็ต้องเป็นกระจายก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สอง นะครับ ก็แทนค่าไปก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง บวก ศูนย์จุดสี่ บวก ศูนย์จุดสอง เท่ากับ เท่าไหร่ครับ เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ทีนี้มาดูข้อต่อไป นะครับ ข้อสี่นะ ข้อสี่ก็จะบอกว่า หนึ่ง อ สอง หนึ่ง อ สอง นะ ก็คือ prob x เท่ากับหนึ่งบวก prob x เท่ากับสอง เท่ากับอ่าหนึ่งกับสองก็เป็น ศูนย์จุดสี่ กับ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหม ศูนย์จุดสี่ บวก ศูนย์จุดสอง ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหก เปลี่ยนเป็นสีบ้าง นะครับใช่ไหม ศูนย์จุดสี่ บวก ศูนย์จุดสอง ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหก เปลี่ยนเป็นสีบ้าง นะครับ ต่อไปมาดูข้อห้า สอง to สี่ นะ สอง to สี่ นะ ก็กระจายมาก็เป็นเท่าไหร่ เป็น prob x เท่ากับสองบวก prob x เท่ากับสาม บวก prob x เท่ากับสี่นะครับ ก็ไปดูที่ตารางความน่าเป็นนะที่สองก็คือ ศูนย์จุดสอง ที่สามก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ที่สี่ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็ เอาตัวเลขสามตัวนี้บวกกันก็ได้ ศูนย์จุดสี่ห้า ก็เป็นคำตอบ โอเคต่อไปมาไล่ไปเรื่อยๆ มาดูข้อหก ข้อหกเนี่ยนะครับก็บอกว่า เขาถามว่า more than สาม นะครับ more than สามก็คืออะไรก็คือมากกว่าสามนะครับทีนี้เรามาดูตารางเรานะมากกว่าสามก็มีอะไรสี่กับห้านะ ก็กระจายเป็น pop x เท่ากับสี่บวก pop x เท่ากับห้านะครับ อ๋อมันจะตกเฟรมนะพับซะหน่อย pop x เท่ากับสี่ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง สี่ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ห้าก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โอเคครับ มาดูโจทย์ข้อเจ็ดซึ่งเป็นชุดสุดท้ายของชุดนี้นะครับ เขาบอกว่า at most หนึ่ง at most ก็คือมากที่สุด นะครับ มากที่สุดเนี่ยพอแกะมาแล้วเนี่ยก็จะเป็น มากที่สุด นี่ ก็คือเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งนะครับทีนี้เราก็มาดู ที่เรา มันก็จะมีเอาศูนย์กับเอาหนึ่ง มากที่สุดหนึ่งนะก็คือไม่เกินหนึ่งก็คือศูนย์กับหนึ่ง ก็แทนค่าไป ศูนย์จุดหนึ่ง บวก ศูนย์จุดสี่ ก็คือ ศูนย์จุดห้า โอเคก็จบโจทย์ชุดนี้ นะก็ให้ตารางมาเป็นอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยเราต้องมาดูก่อนว่า อะไรมันคือตัวแปรสุ่มนะมันก็มีอยู่สองคอลัมน์ใช่ไหมอืม อันนี้ เราก็กำหนดให้นะครับ x ตัวแปร x ใหญ่เนี่ยนะ เป็นตัวแปรสุ่มนะครับก็คือ
ก็ถือว่าพอเมื่อเวลาผ่านไป
ผลประกอบการ
ระดับในการแยกแยะประเด็นสำคัญเรื่องหลักหรืออ่าน
นะครับ ค่าของ x นะก็คือ x เล็กนะมันก็จะมีทั้งหมดสี่ค่านะครับ ขาดทุนนะ ผลประกอบการเนี่ยหน่วยก็คือล้านบาท นะครับค่าของ x ก็จะเป็นขาดทุนก็เป็นติดลบสาม กำไรก็เป็นบวกสามแต่เราไม่จำเป็นต้องเขียนเลขบวกนะ กำไร สี่จุดห้า ล้านก็เป็น สี่จุดห้า กำไรห้าล้านก็เป็นห้านะครับ ทีนี้เนี่ยเราควรจะเขียนเป็น ตารางการแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับก็มาเขียนอีกบรรทัดหนึ่งแล้วกันนะ ก็ x นะครับ ก็จะมีค่าทั้งต่อไปนี้ก็คือ ลบสาม สาม สี่จุดห้าแล้วก็ห้านะครับแล้วก็ มาดู นะจำนวนปีนะ มันเป็นอะไรบ้างสาม สี่ สอง หนึ่งนะครับ ทีนี้ต่อไปเราจะมาหารวมนะตรงนี้เขาจะบอกใบ้ๆมาให้รวมสิบปี นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดเหมือนกัน ที่เขา บอกมาให้ว่าอะไรเป็นตัวแปรสุ่ม หรืออะไรไม่ใช่ตัวแปรสุ่ม
โอ้ดีเลยคุณสมพล Big Data
เขียนที่ตารางคร่าวๆกัน นะครับ ทีนี้เราจะหาความน่าจะเป็นของมันนะครับก็เขียน pop x เท่ากับ x นะครับวิธีหาความน่าเป็นเนี่ยเรามักจะทำเป็นเศษส่วน รอไว้ก่อน มันส่วนเท่าไหร่ครับ มันรวมกันก็ได้สิบใช่ไหมแล้วก็มาส่วนสิบก่อนส่วนสิบก่อน สิบก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวเลขข้างบนเนี่ยสาม สี่ สอง หนึ่งเนี่ยมาใส่ข้างบน
คุณมงคลดูแล้วทำยังไง
นะครับ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยความน่าเป็นเนี่ยควรจะทำเป็นทศนิยมจะดีกว่า นะเพราะมันจะ เอาไปบวกลบคูณหารอะไรง่ายกว่านะครับ อืม ก็ได้เป็น สามหารสิบก็เป็น ศูนย์จุดสาม สี่หารสิบก็ ศูนย์จุดสี่ สองหารสิบก็ ศูนย์จุดสอง หนึ่งหารสิบก็ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เป็นไง ผลรวมความน่าจะเป็นก็เป็น นะ บวกกันเนี่ย สามจุดสี่ บวก ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสอง ก็ได้หนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยนะบรรทัดที่เราใช้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น คอลัมน์ที่หนึ่งอันนี้คอลัมน์ที่สอง นะข้อมูลต่อไปเราก็ใช้เท่านี้นะครับ เอาครับทีนี้มาดู สี่จุดหนึ่ง นะจงแสดง ความน่าจงแสดงการแจกแจงความน่าเป็นของผลประกอบการนะครับ นะ พวกนี้ ตารางนี้แหละก็คือ คำตอบข้อหนึ่งนะครับ ก็ข้ามไปได้ นะครับ ทีนี้มาดูข้อสอง เรา เว้นที่ไว้หน่อย นะ มาดูข้อสองย่อยของมัน อ่าเราเว้นที่ไว้ครับ ทีนี้มาดูข้อสอง เรา เว้นที่ไว้หน่อย นะ มาดูข้อสองย่อยของมัน อ่าเราเว้นที่ไว้ มาดูคำถาม
เพราะว่าแม้แม้ว่าเราเป็นสื่อดิจิทัลแต่ลูกค้าเราก็ค่อนข้างทำสิ่งเหล่านี้ แล้วคู่แข่งเราบางเจ้าทำมันล้วนกระทบกันทั้งนั้นใช่ไหมครับ
นะครับ ถ้า สี่สองนั่นก็คือข้อสองย่อย ถ้าทิพธาราก็เป็นชื่อคนนะครับคิดให้ข้อมูลกับท่านว่า ถ้าวิเคราะห์วิเคราะห์ผลประกอบการแล้วมีกำไรเฉลี่ยมากกว่า คีย์คำว่ามากกว่า หนึ่งล้าน หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ นะ มากกว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ เขาก็จะซื้อกิจการของบริษัทดังกล่าว นะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทนะครับ จงแสดงการวิเคราะห์ข้อมูล ในการตัดสินใจให้แก่ทิพธาราตามนโยบายที่ให้ว่าควรตัดสินใจ ซื้อกิจการของบริษัทหรือไม่นะครับ มากกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ทีนี้เรามาดู มาดูหน่วยของ x นะครับก็คือล้านบาทนะครับก็เอาหนึ่งล้านห้าแสนเนี่ย นะ มาหารหนึ่งล้าน มันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ทีนี้พอแปลงคำถามแล้วเนี่ยนะมันก็หมายความว่าความน่าจะเป็นที่ x มากกว่า หนึ่งจุดห้า เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้มาดู เราก็มาดูที่ค่า x นะกระจาย x มันก็จะมี ค่าต่างๆนี้นะ x จะมีลบสาม สาม สี่จุดห้า แล้วก็ห้าใช่ไหม เพราะงั้น มากกว่า หนึ่งจุดห้า เราก็ไม่เอาลบสามเอาตัวนี้ตัวนี้นะเราก็กระจายมาเป็น pop x เท่ากับสามบวก pop x เท่ากับ สี่จุดห้า อ่ะโทษที ตกเฟรมเราก็กระจายเป็น pop x เท่ากับสามบวก pop x เท่ากับ สี่จุดห้า บวก pop x เท่ากับห้านะครับ แล้วเราก็กลับไปดูตารางการแจกแจงความน่าจะเป็น บรรทัดที่มันไม่ใช้ก็บรรทัดนี้ กับบรรทัดนี้นะครับเราก็บังไว้นะ จะได้ดูชัด ทีนี้มันก็จะได้ x เท่ากับสามก็คือ นี่ x เท่ากับสามความน่าเป็นก็คือ ศูนย์จุดสี่ บวก x เท่ากับ สี่จุดห้า ความน่าเป็นก็คือ ศูนย์จุดสอง x เท่ากับห้าความน่าเป็นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ
เหล่านี้คืออ้างอิงไว้แล้วว่า
ศูนย์จุดสี่บวกศูนย์จุดสอง บวก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ด
ได้แล้วไม่หวั่น
ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ทีนี้ก็คือมัน
แถวๆนั้น
นะ
ทีนี้เวลาเขาบอก
กำไร
เขาก็จะไม่ค่อยบอกใช่ไหมฮะคุณกมลว่าเอ๊ะพอพูดว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเสร็จเนี่ยเอ๊ะแล้วแล้ว
มากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาท
มันบอกกับเราไหมหรือเราหรือเราไม่ใส่ใจ
นะก็คือหนึ่งล้านห้าแสนบาทเนี่ยนะ เท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็นไงโอกาสทำกำไรตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ควรซื้อ นะ ก็ควรซื้อกิจการ โอเค โอเคครับต่อไปเรามาดูข้อสามข้อสุดท้ายนะครับเขาให้หาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน
แล้วไม่ต้องเสียค่ามีเดียด้วย
นะครับในการหาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยก็อย่างที่เคยทำทำแล้วในหลายข้อนะครับก็
ได้ไหม
step แรกเลยของมันก็คือต้องหาค่าเฉลี่ยก่อน
อ๋อต่อต่อความก็หักยังมีตัวหักด้วย
นะครับ ค่าเฉลี่ยก็คือตัวนี้นะสูตรก็คือ อ่า ex นะเท่ากับ ผลรวมของ x คูณกับความน่าจะเป็นของมันนะครับส่วนข้อสองเนี่ยจะเป็นตัวที่ยุ่งยากสุดก็คือการหาความแปรปรวนนะก็คือส่วนคือซิกมากำลังสอง นะครับเท่ากับ vx นะ เวลาทำจริงเนี่ยเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะเท่ากับ สูตรก็คือเหมือนตัวแรกเนี่ยแต่เพิ่มยกกำลังสองมานะครับแล้วก็ลบด้วยค่าเฉลี่ยนะ นี่ก็เว้นที่ไว้หน่อย นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเลยเนี่ยนะกว่าที่เราจะไปถึงค่าเบี่ยงเบน นะครับ ก็คือซิกมานะครับ ก็คือเอาคำตอบ ข้อที่สองเนี่ย มาติดรูทนะครับ โอเค แบ่งสัดส่วนให้ดูง่ายๆ
วิธีนั้นมันอาจจะง่ายกว่าจ่ายตังค์ไปไม่ถ้าไม่เจ้าของเงินก็อาจจะไม่ค่อยลำบาก
โอเค ทีนี้เราก็มาดูนะครับเราก็สร้างต่อตารางเพิ่มใหม่อันหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้
อ่า
นะมันจะเป็น x ค่าของ x เนี่ยคูณกับความน่าจะเป็นของมัน เราก็ไปเพิ่มใน ตารางสีเหลืองๆเนี่ยนะก็ x คูณกับความน่าจะเป็นของมันนะครับ ในตรงนี้มันก็จะเป็น สีเขียนสีเขียวๆก็คือเป็นคอลัมน์ที่สามนะครับมันจะเกิดจากคอลัมน์ที่หนึ่ง นะ คูณคอลัมน์ที่สองใช่ไหมหนึ่งคูณสองก็เป็นไงก็คือ x คูณกับความน่าจะเป็นของมันก็เป็นตัวนี้ นะครับ ทีนี้ก็เหมือนกับที่เคยเคยสอนสอนไปแล้วนะครับก็ปิดบรรทัดที่ไม่ใช้นะจะได้ ไม่หลอกสายตาเรานะครับ ก็ มาไล่คูณลบสามคูณ ศูนย์จุดสาม ก็เป็น ลบ ศูนย์จุดเก้า นะครับสามคูณ ศูนย์จุดสี่ ก็เป็น หนึ่งจุดสอง สี่จุดห้า คูณ ศูนย์จุดสอง ก็เป็น ศูนย์จุดเก้า
อาจจะถือว่าเป็นศูนย์กลางถ้าเป็นห้างอาจจะเป็นตรงฮอลล์ตรงกลางอะไรอย่างนี้นะฮะ
นะครับแล้วก็ห้าคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เป็น ศูนย์จุดห้า
อืม
ตรงนี้เราต้องระวังหน่อยควรจะกดเช็คสักสองรอบนะ พอผิดแล้วมันยาว โอเคถูกต้อง แล้วทีนี้ก็มาดูผลรวมนะว่ามันได้เท่าไหร่ ก็กดเครื่องเลขนะครับก็คือลบ ศูนย์จุดเก้า บวก หนึ่งจุดสอง บวก ศูนย์จุดเก้า บวก ศูนย์จุดห้า นะกดเครื่องเลขนะครับก็คือลบ ศูนย์จุดเก้า บวก หนึ่งจุดสอง บวก ศูนย์จุดเก้า บวก ศูนย์จุดห้า นะก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ เพราะงั้นค่าเฉลี่ยก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ อ่ะเห็นไหม โอเค ทีนี้มาดูต่อไปเราก็จะหาความแปรปรวนอันนี้ก็สูตรตามนี้นะครับส่วนตัวที่มันยากก็คือตรงนี้เหมือนเดิม นะครับ นี่เราก็เพิ่มไปอีก คอลัมน์หนึ่งอ่าเราเพิ่มมาอยู่แล้วนะก็เขียนไป x กำลังสองคูณความน่าจะเป็นของมันนะครับ นี้มันก็จะเป็นบรรทัดที่สี่ บรรทัดที่สี่เนี่ยก็จะเกิดจากบรรทัด ที่หนึ่งคูณสาม นะครับ บรรทัดบรรทัดที่ติ๊ก ติ๊กสีฟ้าๆเนี่ย นะ เพราะงั้นก็ปิดไปสักบรรทัดหนึ่ง ปิดแถวที่สองไว้ นะครับ ทีนี้ก็ใช้เครื่องคิดเลขเลยก็ได้ชัวร์ดีนะ ลบสามคูณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ก็ได้ สองจุดเจ็ด นะครับ สามคูณ หนึ่งจุดสอง ก็ได้ สามจุดหก สี่จุดห้าคูณ ศูนย์จุดเก้า ก็ได้ สี่จุดศูนย์ห้า ห้าคูณ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ สองจุดห้า ทีนี้ก็มาดูผลรวมของมันนะครับ ก็เป็น สองจุดเจ็ด บวก สามจุดหก บวก สี่จุดศูนย์ห้า บวก สองจุดห้า ก็ได้ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า เนี่ยนะครับ ก็คือผลรวมของเทอม x กำลังสองคูณความน่าเป็นมันก็มาใส่ตรงนี้ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ แล้วลบมิวกำลังสอง มิวก็คือตรงนี้ ก็ หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะอย่าลืมยกกำลังสองด้วย แล้วก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ลบ วงเล็บเปิด หนึ่งจุดเจ็ด ยกกำลังสอง วงเล็บปิด เท่ากับ สามสิบสี่จุดสองหก นะครับ ก็จะเป็นคำตอบของความแปรปรวนนะ แต่ว่า อ่ะเดี๋ยว โยงให้ดูกันนะ สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็คือตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดู สามสิบสี่จุดสองหก เนี่ย เราก็เอามาใส่ตรงนี้ สามสิบสี่จุดสองหก นะครับ แล้วก็ใส่ root ใช่ไหมแล้วก็กดเครื่องคิดเลขออกมาอีกรอบ <coughs> root สามสิบสี่จุดสองหก ก็ได้ ห้าจุดแปดห้าสามสอง ก็เป็นคำตอบครับ